ฮะ
เดินเร็วนะอย่าลืม
กรอบ
ไม่ร้องดิ ISABELLE ไป ไม่ร้องแอค ไม่ร้องไม่ร้อง
สามคนเลยลูก โอเคคัดกันจ้าอ่า พี่พี่ปั๊บ
ISABELLE อย่าลืมร้อง
โอเค
ตอนเดินพี่ว่าไม่มีไม่มีเนื้อร้องมัน
อ่าพี่เป้าเน้นเน้นเน้นคนคนนี้เลยแล้วกันฮะไม่ต้องเดินวนแล้วได้ไหมลูกติ๊กกันตรงนี้เลยนะจ๊ะโอเคอ่ะงั้นเอา ISABELLE ก่อน ISABELLE ยกมือลูก ISABELLE อ่าใช่ครับคนนี้ก่อนแล้วกันครับพี่เป้าเจาะเป็นคนๆไปนะฮะ ครับ โอเคมาพร้อม โอเค ได้แล้วครับอ่าต่อไป NEKO ลูก คัดกันจ้าอ่ามาที่ NEKO โอเคลูกมาจับที่ตรงนี้เลยนะลูกนะโอเคมาพร้อม
สายตามี inner
อีกทีได้ไหมอีกทีได้ลมเป่าเป่าผมน้องหน่อยแล้ว เออมา โอเค เอาละ กล้องกล้องบุ๊บบุ๊บได้นะฮะอา NEKO กระเถิบมาทางซ้ายตัวเองอีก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 เอ้ยโทษโทษโทษเออตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้โอเคอ่าได้อ่ามาพร้อมลูก กล้อง อ้าวโพสต่อไปนะจ๊ะอ้าวมาเน้นที่ ISABELLE อีกทีนึง อ่าไม่ต้องพิงมันก็ได้ออกมาลูก ISABELLE pose หน่อยลูก ISABELLE pose หน่อย โอเค cut จ้า cut ผ่านเลยจ้า